ท่านผู้ชมเชื่อไหมสมเด็จองค์หนึ่งในกรุงเทพมหานครเนี่ยรับเงินรับทองเรื่องเลื่อนสมณศักดิ์ผมไม่อยากจะพูดและไม่อยากจะเอ่ยผมรู้ด้วยเชื่ออะไรเพราะผมยังเชื่อในเรื่องหลักกฎแห่งกรรมเวลาเราเนี่ยเคารพนับถือพระสงฆ์องค์เจ้าบางองค์เหตุที่เคารพนับถือก็เพราะว่าพระองค์องค์นั้นรูปนั้นเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าที่ค่อนข้างจะมีวัดปฏิบัติที่ค่อนข้างเข้มงวดกับตัวเองสมัยก่อนเนี่ยก็มีชาวบ้านไปขึ้นเยอะเพราะว่าเห็นท่านเป็นคนที่ทำนายทายทักอะไรไม่เคยผิดสั่งสอนอะไรก็ไม่เคยผิดวัดสมัยก่อนเนี่ยในกรุงเทพมหานครที่มีพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นแล้วก็มีอภิญญาสูงจนที่เป็นที่เคารพกันพวกเราก็รู้จักกันมานานแล้วทุกคนท่านจะไม่ใช่ว่าใครก็ตามที่จะมาหาท่านก็หาได้มีหลายรูปหลายองค์ที่เป็นพระธรรมดาเป็นเขาเรียกพระครูนะฮะพระครูยังไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรแต่พอเริ่มมีคนเข้ามาหาเยอะขึ้นท่านก็จะจัดเวลาท่านละจัดยังไงล่ะถ้าสมมุติท่านเป็นมหานิกายก็สุดแล้วแต่เพราะพระมหาสายมหานิกายนั้นก็สามารถจะฉันเช้าและฉันเที่ยงฉันเพลแต่ถ้าเป็นสายธรรมยุทธ์โดยเฉพาะยิ่งสายวัดป่าอย่างเงี้ยท่านก็ฉันเช้าอย่างเดียวเอาเป็นว่าถ้าสายวัดป่าแล้วท่านฉันเช้าเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านก็เข้าห้องน้ำห้องท่าล้างบาตรให้ลูกศิษย์ล้างบาตรท่านพักผ่อนครู่หนึ่งท่านก็มีเวลาให้พวกเราเข้าไปกราบขอพรก็ประมาณสักสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่งไม่เกินชั่วโมงครึ่งแล้วท่านก็จะเริ่มไล่อุบาสกอุบาสิกากลับบ้านได้แล้วนะฮะแค่นั้นเองแต่สายมหานิกายนั้นไม่จำเป็นพอพระองค์ไหนมีชื่อมีอภิญญามีความสามารถก็จะมีคนเข้าไปหาเยอะและที่ร้ายที่สุดก็คือคนกรุงเทพเนี่ยแหละหรือผู้มีอำนาจวาสนารัฐมนตรีบ้างนึกออกไหมนะฮะผู้บัญชาการทหารเหล่าทัพบ้างนะฮะพลตำรวจเอกพลเอกพลอากาศเอกพลเรือเอกเต็มไปหมดรวมไปจนถึงปลัดกระทรวงหรือรัฐมนตรีที่มีชื่อมีเสียงพระที่มีความนิ่งสงบแล้วมองเห็นของพวกนี้เป็นของสมมุติก็จะไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรกับพวกบรรดาที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่ามีเงินมีทองบางคนเข้าไปก็เสนอตัวว่าเดี๋ยวจะสร้างนั้นท่านต้องการสร้างอะไรเดี๋ยวสร้างให้บางคนถวายรถเบนซ์ราคาสิบกว่าล้านบาทให้เพื่อให้พระซึ่งเดินเท้าเปล่าหรือว่าเคร่งในพระธรรมวินัยและคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สัมผัสความฟุ่มเฟือยนะฮะกิเลสอันตัวใหญ่ทีนี้พอมันเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยความห่างเหินของประชาชนชุมชนนั้นก็เริ่มมีละเพราะว่าจะถูกแซงด้วยคนมีเงินผู้มีตำแหน่งแห่งที่มีลาภมียศเข้ามาหาไอ้ตัวแสบก็คือคนที่ห้อมล้อมพระองค์นั้นมันก็จะได้สินบาทคาดสินบนช่วยนัดหมายให้ประชาชนที่เคยเข้าไปกราบหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาชาวบ้านที่เคยขึ้นกับพระองค์นี้ก็เถิบออกไปพระบางองค์พอท่านเริ่มมีฤทธิ์มีเดชยิ่งใหญ่ชื่อเสียงโด่งดังมากกลายเป็นว่าถ้านิมนต์ไปแล้วไม่ได้หนึ่งแสนบาทก็ไม่ไปละนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นได้ชัดตั้งแต่หลวงพ่อศิลามีชื่อมีเสียงมานะฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพารก็ล้วนแล้วแต่ไปหาท่านท่านต้องมีอภิญญาแน่นอนแต่เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้มาแสดงออกให้ประชาชนเห็นความที่ท่านนี่มีเมตตาสูงไอ้คนใกล้ชิดบอกหลวงพ่อครับเดี๋ยวพวกผมจะทำเหรียญมันก็ขายเหรียญบอกว่าหลวงพ่อเอาเงินเหลือมาถวายวัดเหรียญหนึ่งขายห้าร้อยบาทมันพิมพ์สักแสนเหรียญห้าสิบล้านบาทไอ้เงินที่จะไปเข้าไปหาวัดเนี่ยก็ไม่ใช่วัดครึ่งกรรมการครึ่งละก็กลายเป็นวัด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรรมการ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมีการทำมาหารับประทานกันกับในลักษณะนี้แล้วก็ที่แน่ๆนะฮะการเลื่อนสมณศักดิ์คราวที่แล้วเนี่ยยุคของไอ้สมีแย้มผมได้ข้อมูลแน่นอนเลยว่ามีการวิ่งเต้นแย้มเองคนวิ่งเต้นเสียไปสิบห้าล้านบาทเพื่อได้เลื่อนสมณศักดิ์นี่เฉพาะแย้มคนเดียวนะฮะยังมีอีกหลายองค์และเงินนี้ก็ไปเข้ากับสมเด็จองค์หนึ่งอย่าให้ผมพูดว่าชื่ออะไรสมเด็จองค์นี้แต่ก่อนก็มีอภิญญาสูงแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปละไม่ใช่คนที่มีความเป็นโสดาบันอยู่ในตัวเองอีกต่อไปเพราะว่าท่านยึดติดกับชื่อเสียงลาภยศเงินทองของคนที่มานิมนต์ท่านไปแล้วก็มีมีคำสั่งจากสำนักพระราชวังห้ามเลยนะฮะไม่ให้นิมนต์พระสามรูปแล้วล้วนแล้วแต่เป็นระดับสมเด็จผมก็เลยไม่ได้ประหลาดใจเลยแม้แต่นิดเดียวว่าทำไมประชาชนถึงเสื่อมในตัวมีความรู้สึกไม่พอใจหรือว่าไม่อยากจะนับถือพระสงฆ์อีกต่อไป